ขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะมาลงคิ้วนั่นเองสิ่งที่ใช้ก็คือสิ่งนี้ ดินสอนะคะ ดึงเชือกดึงนะ วิธีการเหลานะคะก็จะเป็นเหลาแบบว่าเป็นปากเป็ดเนาะเหลาเป็นแบนๆนะคะ เพื่อที่จะให้ได้เป็นเส้นคมเลยนะคะ อันดับแรกนะคะในการวาดคิ้วเราก็จะต้องวาดกรอบก่อนนะ เริ่มจากหัวคิ้วนะคะ แล้วก็ลากไปหางคิ้วค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราควรจะกันคิ้วก่อนเนาะ <laughs> สำหรับใครที่ยังกันไม่ถูกนะคะแนะนำให้ไปที่ร้านเสริมสวยนะคะก็จะกันให้ได้นะคะ แล้วก็วาดอีกข้างหนึ่งนะคะ วาดจากหัวคิ้วไปหางคิ้วนะคะนี่ได้แล้วหนึ่งเส้นเนาะ นะคะต่อไป วาดด้านบนอีกเช่นเดียวกันนะคะ จากหัวคิ้วไปจุดโก่งคิ้วปุ๊บ จุดโก่งคิ้วก็อยู่ประมาณนี้เนาะ ที่ตรงตาดำของเรานะคะนี่ประมาณนี้ แล้วก็หางคิ้วก็เวลาวัดหางคิ้วนะคะวัดแบบนี้ วางนะคะจากปลายจมูกพาดหางตาแล้วก็นี่อยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ แล้วเราก็ วาดจากจุดโก่งคิ้วไปหางคิ้วนะคะ แบบนี้เห็นไหม นะคะข้างนี้ก็เช่นเดียวกันเนาะ วาดจากหัวคิ้วนะคะไปจุดโก่งคิ้ว แล้วก็ลากไปชนกับหางคิ้วนั่นเอง เราได้กรอบมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็ค่อยๆระบายสีเนาะ ระบายสีเติมๆลงไปนะคะ หางคิ้วจางไม่ใช่ หางคิ้วนะคะหัวคิ้วเนี่ยจางนะคะหางคิ้วเข้มนะคะ จำไว้เลยนะคะในการวาดคิ้ว เราจะไม่เข้มตั้งแต่หัวยันหางนะคะ เดี๋ยวมันจะดูเป็นปลิงไปนะคะอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะนะคะวาดกรอบ โอเคเมื่อวาดกรอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาระบายสีกันต่อนะคะโดยใช้ที่เขียนคิ้วฝุ่นแบบนี้ นะเดี๋ยวเปิดให้ดู3หลุมเนาะ อันนี้ที่ยุ้ยใช้อันนี้นะคะยุ้ยจะใช้ตรงหางคิ้วเนาะอันนี้บริเวณกลางคิ้วแล้วก็ตรงนี้หัวคิ้วนะคะ อันนี้ยุ้ยใช้แต่งหน้าด้วยนะคะเป็นอายแชโดว์ด้วยนะคะ 3 in 1 เลยทีเดียว เป็นไฮไลท์ไม่ใช่สิเป็น shading ด้วยนะคะ อันนี้ ใช้แปรงหัวตัดแบบนี้เนาะ แล้วก็ระบายสีลงไปค่ะ ตรงหางคิ้วยุ้ยจะใช้สีดำเนาะเพราะว่าผมยุ้ยสีดำนะคะแต่ถ้าใครที่ผมสี ย้อมสีมาก็ เวลาเขียนคิ้วเนี่ยปรับให้ตรงกับ นะคะสีผมนั่นเอง ยุ้ยเป็นคนผมดำเนาะก็เลยวัดคิ้วดำได้นะคะ แต่ถ้าใครที่ทำสีผมแล้วไปวัดคิ้วดำมันก็จะดู แปลกๆนิดนึงนะคะพอหางคิ้วเสร็จแล้วก็ระบายสีตรงกลางคิ้วต่อนะคะ ด้วยสีน้ำตาล หลุมนี้นะคะหลุมนี้ ระบายลงไปเลย ส่วนหัวคิ้วนะคะยุ้ยจะใช้สีอ่อนนะคะ ไลท์เบาๆเนาะ แค่นี้ก็จะได้คิ้วเรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะคะจะใช้แปรงลักษณะแบบนี้ นะคะ ในการ เกลี่ยสี อายแชโดว์นะคะ หรือว่าสีคิ้วฝุ่นนั่นเอง นะคะ ปัดแบบนี้ ขยี้ขยี้หน่อยนะคะ ตรงหัวคิ้วให้มันฟุ้งๆนิดหนึ่ง โอเค จากนั้นนะคะ เราก็จะใช้มัสคาร่าคิ้ว ในการย้อมสีขนคิ้วนิดนึง แล้วก็ทำให้ขนคิ้วของเราตั้งๆนะคะ ก็ เลือกนะคะ ตามเส้นขนคิ้วของเราก็แล้วกันนะคะสำหรับใครที่ผมดำนะคะ ให้ใช้มัสคาร่าที่ใช้ในการปัดขนตามาปัดได้เลย นะคะ แต่ของยุ้ยเลือกใช้เป็นสีน้ำตาลเข้มเนาะ นะคะ ค่อยๆปัดนะคะ ปัดเบาๆ เพราะถ้าปัด ไม่ดีนะคะ อาจจะทำให้เป็นก้อนได้เนาะ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับคิ้วนะคะ